ครับสำหรับนี่คือ คลอง ที่กำลังสร้างดาดคอนกรีตของโครงการชลประทานอยู่ในขณะนี้นะครับซึ่งท่านจะเห็นได้ว่า คราบน้ำที่เห็นนั้นนะครับ ซึ่งสร้าง ไม่ถูก ต้องนะครับหมายถึงว่าไม่ได้ระดับของ ความต้องการของ ระดับน้ำนะครับเรียกว่าไม่ได้ระดับของ ที่ ของส่วนทางที่เขากำหนดไว้นะครับแต่ว่าการที่เทคอนกรีตอยู่ในขณะนี้นะครับที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับ ต้องเสริมไปอีกนะครับนี่ความจริงนี่เขาสร้างจนเสร็จแล้วนะครับแต่ว่าถ้าน้ำท่านสังเกตดูไหมครับว่าถ้าน้ำเนี่ย สูงกว่านี้เข้าไปมันจะต้องสูงกว่านะครับสูงกว่า ในพื้นที่เทดาดคอนกรีตอยู่ในขณะนี้นะครับถ้า ท่วมลงไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้น้ำเซาะ แล้วก็คอนกรีตนี้ก็จะพังลงนะครับท่านจะเห็นภาพอย่างที่ ภาพที่เห็นอยู่นี้นะครับว่านี่คือการที่ ทำงานที่ไม่ได้มีประสิทธิภาพแล้วก็ไม่ได้ แบบแปลนของมันนะครับตรงนี้ท่าน ลองมาดูนะครับว่าตรงนี้มันไม่ใช่นะครับในการก่อสร้างของโครงการชันสูตรอยู่ในขณะนี้นะครับสำหรับท่านที่ผู้ชม ชมสยามสิงห์บุรีนิวอยู่ในขณะนี้นะครับท่านจะเห็นได้ว่าการทำงานของหน่วยงานนี้นะครับสร้าง ไม่ได้มาตรฐานนะครับแล้วก็ปูนที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ เป็นปูนผสมกับ ดินทรายหรือว่าดินทรายขี้เป็ด ซึ่งเขาใช้ ถมที่นะครับแต่ว่าได้นำผสมกับปูนนั้นแล้วมันจะได้ไปได้ผลประโยชน์แค่ไหนนะครับสำหรับ ที่ท่านผู้ชมกำลังชมอยู่ในขณะนี้นะครับเราก็จะสำหรับ ทุกท่านเนี่ยลองมาตรวจสอบดูได้นะครับท่านที่ ครับภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับในขณะสร้างเสร็จแล้วนะครับก็ชำรุดแล้วครับเพราะว่า ปูนนั้นมันไม่ได้เปอร์เซ็นต์ของมันแล้วก็การผสมปูนนั้นเป็นดินขี้เป็ดนะครับทรายขี้เป็ดเขาเรียกทรายขี้เป็ด ซึ่งเป็นทรายที่ใช้ถมดินแต่นี่เอามาผสมกับปูนก็ไม่ได้ขนาดนะครับเพราะว่าไม่ได้ ไม่ได้มาตรฐาน พูดกันแบบตรงๆว่าไม่ได้มาตรฐานครับและเห็นไหมครับนี่ภาพที่พอสร้างยังไม่ทันจะเสร็จเลยก็ชำรุดแล้วนะครับนี่คือการทำงานที่ไม่ได้มาตรฐานของ หน่วยงาน ชลประทานของโครงการชันสูตรอำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีนะครับนี่ก็ร้องเรียนให้ หน่วยงานที่รับผิดชอบลองมาตรวจสอบหน่อยนะครับว่าเขาทำงานกันแบบนี้หรือครับก็เรียนถึงท่าน สำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ ลองมาดูซิว่าการทำงานของหน่วยงานชลประทานนั้น เป็นแบบนี้มาตลอดนะครับ